สวัสดีครับ ส่องรถใหม่คลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาพบกับ All New Honda WRV ครับผมนี่คันนี้เป็นโมเดลใหม่เลยนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับผมก็สำหรับตัวรถยนต์ WRV นะครับจะเป็นรถในกลุ่ม S SUV นะครับผมก็จะเป็นรถ SUV ในไซส์เล็กที่สุดของ Honda นะครับ ที่มีจำหน่ายในบ้านเรานะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ Honda WRV ใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ 1,498 ซีซีนะครับให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 121 แรงม้าที่ 6,600 รอบต่อนาทีครับผม แรงบิดนะครับสูงสุดอยู่ที่ 145 นิวตันเมตรนะครับที่ 4,300 รอบต่อนาที นี่นะครับภายนอกนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ที่อยู่ในคลิปนะครับจะเป็นสีเงินสเตลล่าไดมอนด์นะครับเป็นสีใหม่เลยนะครับผม แล้วก็ตัวรถนะครับรายละเอียดก็จะมีนี่ครับไฟหน้าเป็นไฟ LED ทั้งเซตเลยนะครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะครับไฟ daylight ไฟตัดหมอกเป็น LED ทั้งหมดเลย แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ sequential นะครับผม กระจังหน้านะครับนี่กระจังหน้าคันนี้เป็นรุ่น RS นะครับจะเป็นลายสปอร์ตตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับผมมีสัญลักษณ์ RS มาเลยนะครับโดดเด่นชัดเจนมากๆนะครับสำหรับ Honda WRV RS นะครับ แล้วก็ Honda WRV ทุกเกรดนะครับนี่ มีกล้อง Honda Sensing มาเลยครับผม มีในทุกเกรดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 ระบบนะครับผม ก็จะมี CMBS นะครับเตือนการชนด้านหน้านะครับ Adaptive Cruise Control นะครับผม มีระบบ LCDN นะครับเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นะครับ AHB นะครับ ปรับไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับผม มีระบบนะครับ RDM with LDW นะครับระบบเตือนและช่วยเหลือเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะครับแล้วก็ LCAS ครับผม นี่นะครับมาดูด้านข้างกันบ้างครับ รุ่น RS นะครับล้ออัลลอยนะครับจะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ นี่ รุ่น RS ก็จะเป็นตกแต่งสีดำนะครับ มีกล้อง Honda Lane Watch มาเลยนะครับผม มือเปิดประตูนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบซ่อนมือเปิดไว้ตรงนี้นะครับ นี่มาด้านท้าย ท้ายรถนะครับไฟท้ายก็เป็นไฟแบบ LED นะครับ นี่มีกล้องส่องภาพด้านหลังนะครับ สามารถปรับมุมมองได้ 3 มุมมองนะครับ เปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมานะครับ แต่ว่าพื้นที่ห้องสัมภาระนะครับ กว้างมากนะครับผมนี่ พื้นที่กว้างมากแล้วก็ตัวเบาะนะครับ สามารถปรับพับได้นะครับ เป็นแบบ 60-40 นะครับผม ก็เพิ่มความอเนกประสงค์นะครับสำหรับตัวรถคันนี้ได้ ดูภายในห้องโดยสารนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับนี่ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสำหรับรุ่น RS นะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ หนังสังเคราะห์ แล้วก็ตกแต่งด้วยผ้านะครับ ผ้าสีแดงแล้วก็มีด้ายสีแดงนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ต แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น SV นะครับ รุ่นรองจากนี้จะตกแต่งภายในเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่ ภายในด้านหน้านะครับ พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ อย่างที่บอกว่ามีการควบคุม Honda Sensing ได้ครับ ควบคุม ระบบเครื่องเสียงได้นะครับ นี่ หน้าปัดนะครับผม หน้าจอเป็นแบบ Advanced Touch นะครับผม รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับผม แล้วก็คันนี้รุ่น RS นะครับ ก็จะมีตัว Paddle Shift ด้วยนะครับ เปลี่ยนอัตราทดเกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะครับ นี่ คันนี้ครับผม Honda WRV ใหม่ นี่นะครับ สำหรับราคานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับว่าราคาเท่าไหร่เพราะณตอนที่ถ่ายตอนนี้นะครับยังไม่ทราบราคานะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ Honda WRV นะครับหรือว่า Honda รุ่นใดก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ V Group Honda ทุกสาขาเลยนะครับผม ทางเรายินดีให้บริการครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ